ทอดอะไรจ๊ะยา
ทอดกล้วยจ้าทอดขนมกล้วยจ้ากล้วยทอดจ้า
ย
ลองดูดู
โอ้ยหอมอ่ะ
อ่า ทอดขนมกล้วยจ้ากล้วยมันสุกหลายกินไม่ทันงอมงอม
โอ
กล้วยงอมง้อมใส่งาอีก
โห
อ่า น่ากินไหมล่ะดี
น่ากินอ่ะไม่ไหม้แล้วแม่
น่ากิน หืม ไหน
พลิกหน่อยพลิกหน่อย โอ
อ๋อ้ ไฟกะหรี่สุดแล้วนะนี่น่ะ
เราต้องคอยคนเรื่อยๆแม่
กระทะมันยังใหม่อยู่ดา ก็เลยมันก็ตรงที่กระทะ
กลับเลยแม่กลับด้านเลย
ด้านเลย
เออนั่นน่ะจะได้
เออ
เออ
ถ้ามันมันแข็งมันเหลืองจะได้เพิ่มไงแข็งมันอ่อนนะ เนี่ย มันแข็งมันอ่อนให้มันนิ่มให้มันแข็ง ว่ามันยังร้อนอยู่เนาะ
มันยังร้อนอยู่
อืม ปลาไหนมันดีกันเนาะ ตอนนี้พอดีแต่แมว ไฟมันแรง ขนาดนี้แล้วเนาะ
อืม
ประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวค่อยเติมตักนี่ออกก่อน
ต้องคอยพลิกแม่
ใช่
ต้องคอยดูเลยแหละ
ไม่ไหม้แล้วลูกน่ะไฟอ่อนแหละ พอดีแหละ ชิมดูยังว่ามันหวานไหม
อืม
เพิ่มน้ำตาลไหม
เป็นไงนะ
เป่าชิม เป่าชิมจากลูก
อืมเป็นไงบ้าง
อืม อร่อยกรอบ
กรอบเจนเนาะ
อ่ะ อืม
กลับเลยแม่เรา <laughs> คุยกันอยู่
ยัง อืม
อือหื
อ
อื
มอร่อยสีสวยอร่อย
สีสวยแล้วอ่ะ
ต้องชุบแป้งอีกเนาะนางเนาะแป้งน้อยเนาะ
ใช่ใช่ต้องเอาแป้งเยอะ
อ่ะอร่อย หวาน พอดี อืมดูดู
ๆต้องเอาแบบมันต้องเหนียวกว่านี้ไอตัวเนี้ยแม่
ถ้าไม่ติดก็เกียบก็ไม่
ความหวานจะชิมหน่อยนะคะ
อืม
อืม อืมอร่อยอ่ะ
อร่อย
หอมกรอบเลย
เชื่อยังเชื่อยังว่าอร่อย
อุ๊ยอร่อยอ่ะ
จ้ะ อร่อยมาก อุ้ย
เนาะ
อืม พอดีไม่ทันเย็นหรอก กล้วยหวานมากเลย
อืม อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลย ทอดขนมกล้วยลูกสาวลากินดูด้วยอร่อยไหมลูกอืมลูกสาวขนมกล้วยลูกสาวลากินเนี่ย
งำ อืม
เออ
อร่อย
จ้ายายยวนทอดขนมกล้วยให้ดูให้กินด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณทุกคนด้วยจ้า เนี่ยดูดู อืม
กรอบกรอบอร่อยแล้วร้อน
อร่อยไหมอร่อยไหม